ใกล้จะอีเวนต์ฮาโลวีนแล้ววันนี้มาทำ prop มือติงจากเรื่อง Wednesday กัน และความ DIY ของเราในวันนี้นะคะ ก็เกิดมาจากการที่ว่าเราไปเจอ prop ติงที่งาน Nevermore Academy วันนี้ก็เลยนำกล่องกระดาษลังนะคะ
วันนี้
มา DIY เป็นเจ้ามือติงตัวนี้ไปเลย ซึ่งในส่วนของโครงสร้างนะคะ
ซึ่ง
เราก็ทำมาจากกระดาษลังค่ะ แต่ว่าเราจะมาทำเนื้อผิวสัมผัสของติงให้ดูมีความเป็นมนุษย์ให้ดูมีความเป็นเนื้อมากขึ้น ขอเบิกตัวช่วยในการทำเปเปอร์มาเช่วันนี้ก่อนนี่ก็คือกาวน้ำลาเทคตราช้างค่ะ
ขึ้น
ซึ่งเราก็จะใช้กาวน้ำลาเทคตราช้างอันนี้นะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็นำไปแปะทิชชู่เพื่อกลายเป็นเปเปอร์มาเช่และข้อดีของเขานะคะก็คือมีความติดแน่นทนทานมากๆ ตัวหัวกาวเนี่ยสามารถทาเฉพาะจุดได้ดีเลยค่ะ
มาก
แล้วก็ควบคุมทิศทางสะดวกอีกด้วยที่สำคัญเลยนะคะ
ที่
ใครที่กลัวว่ากาวจะแห้งเนี่ยเขาก็มีจุกใต้ฝาปิดมาป้องกันไม่ให้กาวแห้งด้วยนะคะ ปิดเก็บไปเลย
อ่ะหลังจากที่เราทำเนื้อผิวของติงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยว่าเนื้อกาวของเขามีความติดแน่นทนทานมากๆ ขนาดลงสียังไม่หลุดเลย
จังหวะนี้ขอตกแต่งติงในสไตล์ที่แบมชอบหน่อยนะคะ ทุกคนก็คือจะมีความสดใสเวอร์ระหว่างนี้ขอเพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆก็คือการวาดหน้าตัวละครจากเรื่อง
ระ
Wednesday อย่าง Wednesday Enid แล้วก็ Agnes ไปที่นิ้วเพื่อความ glam หน่อยจริงๆก็คือแอบทาเล็บอะแหละ
จริงๆแอบเติม hand paint อีกนิดนึงก็คือเป็นอันเสร็จเลย และนี่ก็คือโฉมหน้าเจ้าติงของเราในวันนี้นะคะ
เลย
ทุกคนก็คือเรียกได้ว่าต้อนรับฮาโลวีนแบบสดใสมาก
ใครอยากลองทำต้อนรับฮาโลวีนก็ลองนำไปทำกันดูได้นะคะทุกคน